ชีวิตที่เวียดนามของซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองเผยค่าตัวพุ่งเลยละค่ะไม่ต้องบอกว่าเปิ้ลอัศราภาเสนาเมืองภรรยาคู่ใจของซิโก้เสนาเมืองค่ะเป็นอดีตกุนซือทีมชาติไทยก็ว่าได้ออกมาโพสต์ข้อความสุดซึ้งถึงสามีผ่านทาง Facebook นะคะโดยบอกว่านี่ฉันแต่งงานกับใครคืนวันที่8มกราคมย้อนไปเกือบ20ปีฉันยืนคนเดียวในห้องนอนมองที่กระจกและเคยคุยกับตัวเองว่าคนนี้ใช่ไหมฉันจะมีความสุขใช่ไหมและฉันก็ตื่นขึ้นมาตอนตี 3เพื่อแต่งหน้าแต่งตัวเพื่อทำบุญเลี้ยงพระในงานแต่งงานของตัวเองนี่ฉันแต่งงานกับใครวันรุ่งขึ้นของการแต่งงานสามีฉันเซ็นสัญญาจะไปทำงานที่ต่างประเทศในช่วง 6-7 ปีแรกของชีวิตคู่หลังการแต่งงานสามีของฉันกลับบ้านแค่ปีละ 1-2 ครั้งทุกครั้งที่กลับมาเวลาของเขาอยู่กับครอบครัวเขาที่อยู่ต่างจังหวัดและเพื่อนๆของเขามากมายเวลาที่เหลือก็อยู่กับลูกๆไม่ใช่ฉันในความคิดของฉันนะในช่วง3ปีแรกทุกการหาหมอฝากครรภ์ฉันต้องไปคนเดียวนั่งมองดูคู่อื่นๆเขาลูบท้องกันหน้าห้องเหมือนในหนังเลยมันช่างบาดตาบาดใจมากๆช่วงที่ฉันแพ้ท้องลูกทั้ง3คนไม่เคยมีสักครั้งที่สามีจะหาของกินให้ฉันในการคลอดน้องพาวฉันต้องเข้าห้องผ่าตัดคลอดคนเดียวเพราะสามีของฉันทำงานในวันครบรอบแต่งงานบางปีเขาจะนัดลูกค้าประชุมและมาถามฉันตอน 3 ทุ่มว่าจะไปฉลองที่ไหนกันดีถ้าฉันอยากได้อะไรที่ไร้สาระสำหรับเขาเขาจะไม่ซื้อให้นี่ฉันกำลังแต่งงานกับใครฉันแต่งงานกับผู้ชายที่โทรศัพท์หาฉันทุกวันที่เขาไม่อยู่บ้านฉันแต่งงานกับผู้ชายที่เมื่อก่อนตอนไปทำงานที่เวียดนามกลับบ้านทีนึงจะขนนมขนมมาไว้ให้ฉันเพื่อทานที่ได้เป็นปีเลยฉันแต่งงานกับผู้ชายที่เสียสละไม่เคยได้เห็นลูกๆพูดคำแรก ไม่เคยเห็นลูกๆยืนตั้งไข่ครั้งแรกไม่เคยเห็นลูกๆเรียกคำว่าพ่อเป็นครั้งแรกสมัยนั้นไม่มีแม้กระทั่งวิดีโอคอลฉันแต่งงานกับผู้ชายที่บอกให้ฉันกินเถอะทุกครั้งที่ฉันบ่นว่าหิวฉันแต่งงานกับผู้ชายที่ฉันแต่งตัวรอทุกเช้าเพื่อพาฉันไปร้านกาแฟฉันแต่งงานกับผู้ชายที่ไม่เคยบ่นฉันแม้จะซื้อแก้วจากร้านกาแฟใบที่500ฉันแต่งงานกับผู้ชายที่ชื่นชมกระบองเพชรของฉันฉันแต่งงานกับผู้ชายที่ยื่นรีโมททีวีให้ฉันทุกครั้งเมื่อฉันนั่งดูทีวี ฉันแต่งงานกับผู้ชายที่ทุกๆเช้าเพื่อจะเรียกฉันมาถ่ายภาพและลง Good Morning บน IG ของเขาฉันแต่งงานกับผู้ชายที่ยอมให้ฉันเป็นผู้จัดการส่วนตัวแต่งงานกับผู้ชายที่ไม่เคยปลุกฉันเพื่อให้มาทำกับข้าวเลยสักครั้งแต่งงานกับผู้ชายที่เป่าผมให้ฉันก่อนนอนแต่งงานกับผู้ชายที่ปัจจุบันไม่สูบบุหรี่ไม่ดื่มแอลกอฮอล์ แต่งงานกับผู้ชายที่ไม่เคยบอกให้ฉันทำความสะอาดบ้านแม้แต่ครั้งเดียวแต่งงานกับผู้ชายที่ไม่เคยบอกรักฉันบอกให้ฉันดูในสิ่งที่เขาทำให้ฉันแทนมันเป็นหนึ่งในสิ่งที่ฉันตัดสินใจถูกที่สุดในชีวิตล่าสุดเปิดสัญญาเบื้องต้นของฮองอันยาลายทุ่มคว้าซิโก้มูลค่าสูงถึง19ล้านค่ะสัญญา2ปีค่าเหนื่อยสูงถึงเดือนละ 800,000 ซึ่งซิโก้เดินทางไปเวียดนาม17ธันวาคมแม่ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาจริงยังไงก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ